ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับพี่จะเอาสิบห้าวิธีนะครับมาแจกนะครับน้องๆก็คือแบบว่าสิบห้าวิธีการขึ้นชาร์จบ้าน L นั่นเองนะครับเนาะหรือว่าขึ้นชาร์จบ้านต่างๆนั่นเองนะครับน้องๆแต่ที่หลักๆวันนี้นะครับก็คือเป็นการขึ้นชาร์จบ้าน L นั่นเองนะครับเนาะเราก็ trick เกี่ยวกับการขึ้นชาร์จบ้าน L นั่นเองนะครับน้องๆว่าจะมีวิธีไหนบ้างแล้วก็สิบห้าวิธีนะครับจะมีวิธีไหนบ้างแล้วก็ขึ้นชาร์จยังไงบ้างนะครับก็ไปติดตามชมคลิปกันได้เลยนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปนะครับพี่ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับน้องๆสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นั่นเองนะครับเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้เพชรจากพี่นั่นเองนะครับเพราะว่าในเร็วๆนี้จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้เพชรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่มีช่องสำรองแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้เพชรจากพี่ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับก็เข้าไปกดติดตามช่องสำรองพี่ด้วยนะครับถ้าครบ หนึ่งพัน คนติดตามเมื่อไหร่นะครับก็มาทวงเพชรจากพี่ได้เลยนะครับน้องๆงั้นเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่าสิบห้าวิธีจะมีวิธีแบบไหนบ้างนะครับน้องๆไปกันเลยวิธีแรกนะครับน้องๆก็คือถ้ามีคนอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะเอาระเบิดอันนี้นะครับน้องๆก็คือระเบิดคนนะครับสมมุติว่ามีคนอยู่ตรงนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นมายิงให้ดูนะครับเราจะไม่ได้วิ่งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือมันจะมีวิธีขึ้นนะครับให้เราวิ่งมาตรงเสาไฟตรงนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะจุดทำนะครับน้องๆก็คือแบบว่าวิธีขึ้นตรงนี้นะครับก็คือใกล้ๆกับหอดูดาวนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นบ้าน L ของหอดูดาวนะครับน้องๆนี่นะครับเมื่อเราขึ้นมาก็จะยิงแบบนี้ได้เลยนะครับน้องๆเออก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนั่นเองนะครับเนาะที่สามารถยิงคนในบ้าน L ได้นะครับเมื่อเราดักเมื่อเขาแบบว่าเขาดักเรานะครับเมื่อเราดักอะไรล่ะเออเมื่อเขาดักเรานะครับแล้วก็วิธีที่สองนะครับน้องๆก็คือสำหรับวิธีที่สองนะครับก็เป็นบ้าน L ตรงนี้เลยนะครับน้องๆก็เขตมีมาสกีนั่นเองนะครับเนาะถ้าคนอยู่ตรงบ้าน L นะครับน้องๆก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เขาก็จะดักเราแบบนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเคยดักอยู่ตรงนี้บ้างนะครับก็คอมเมนต์บอกพี่ได้ด้วยนะครับเนาะแต่วันนี้นะครับน้องๆเราจะไม่วิ่งขึ้นแบบธรรมดานะครับหรือว่าวิ่งขึ้นไปให้เขายิงนะครับน้องๆมันมีวิธีขึ้นนั่นเองนะครับเนาะก็คือวิธีนี้ต้องได้ใช้ ice wall สองก้อนนะครับเนาะเราก็มาตรงหลังคาแบบนี้นะครับน้องๆแล้วก็วิ่งกระโดดใส่ ice wall ได้เลยนะครับเนาะแบบนี้เลยนะครับน้องๆตั้ง ice wall ให้เป็นคันไดแบบนี้นะครับเนาะตั้ง ice wall ให้เป็นแบบว่าเป็นบันไดขึ้นไปนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ขึ้นมายิงแบบนี้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากชาร์จบ้าน L ตรงนี้นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นบ้าน L เขตมีมาสกีนั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดบ้าน L นะครับที่ขึ้นชาร์จยากมากนะครับเนาะแล้วก็วิธีที่สามนะครับน้องๆก็คือเป็นเขตมีมาสกีอีกแล้วนะครับเนาะก็ไม่ต่างอะไรจากแบบว่าขึ้นแบบเมื่อกี้นะครับน้องๆก็คือเขตนี้นะครับจะไม่ได้ขึ้นนั่นเองนะครับเนาะเราจะดักคนในบ้าน L นะครับน้องๆแต่เราจะไม่ได้ดักตรงที่แบบว่าอันนั้นนะครับก็คือเราดักก่อนหน้านี้แล้วนะครับเนาะเราต้อง ice wall นะครับน้องๆหนึ่งลูกนะครับเนาะเราก็ ตั้งระเบิดวางนะครับหนึ่งลูกนะครับน้องๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับระเบิดมันจะบั๊กแบบนี้เลยนะครับเมื่อศัตรูนะครับจะขึ้นมาชาร์จเรานะครับน้องๆก็จะ down อยู่จุดนี้ก่อนนะครับเนาะก่อนที่จะขึ้นมาชาร์จเรานะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง trick นะครับน้องๆที่หลายๆคนยังไม่รู้นั่นเองนะครับแล้วก็วิธีที่สี่นะครับน้องๆก็คือสำหรับวิธีที่สี่นะครับก็เป็นการขึ้นบ้าน L นะครับเดี๋ยวพี่จะสมมุติให้ดูนะครับเนาะถ้ามีคนอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆก็คือเดี๋ยวพี่จะตั้งหุ่นไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเนาะถ้าสมมุติว่ามีคนอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆก็คือพี่มีวิธีขึ้นมาชาร์จนะครับแบบเราไม่เสียเลือดหรือว่าเราไม่ต้องปะทะหน้าศัตรูเลยนะครับน้องๆก็คือวิธีนี้นะครับเราตั้ง ice wall แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือตั้ง ice wall สองลูกแบบนี้เลยนะครับเนาะก็กระโดดขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับน้องๆก็แบบนี้เลยนะครับเนาะมันจะเป็นบันไดขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถยิงได้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับเนาะที่หลายๆคนยังไม่รู้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็วิธีที่ห้านะครับน้องๆก็คือวิธีที่ห้านะครับก็เป็นบ้าน L ตรงนี้เลยนะครับเนาะถ้าเห็นศัตรูตรงนี้นะครับน้องๆแต่ถ้าอยากขึ้นชาร์จแบบไม่เสียเลือดหรือว่าไม่ไปจะไม่อยากปะทะกันนะครับน้องๆก็คือแบบว่าไม่อยากขึ้นไปปะทะกันตรงๆนะครับก็คือพี่มีวิธีนั่นเองนะครับเนาะก็ง่ายนิดเดียวนะครับน้องๆก็คือให้เรามาตรงบ้านแตกตรงนี้นะครับแล้วก็กระโดดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับน้องๆจุดนี้มันอาจจะขึ้นยากนิดนึงนะครับเนาะแต่เรา side scope ได้นะครับนี่นะครับน้องๆ side scope กระโดดขึ้นแบบนี้ได้นะครับเนาะก็แบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ยิงได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีตัวนี้นะครับก็เอาไปใช้กันได้นั่นเองนะครับเนาะก็เป็นวิธีที่ห้านั่นเองนะครับน้องๆงั้นเราไปต่อที่วิธีที่หกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับวิธีที่หกนะครับน้องๆก็แบบว่าเป็นบ้าน L ตรงนี้นะครับน้องๆก็คือเขตมิมาสกิเหมือนเดิมนั่นเองนะครับเนาะแต่จะไม่ได้แบบว่าขึ้นไปชาร์จนะครับน้องๆก็คือจะมาแอบนั่นเองนะครับเนาะพี่ว่าจุดแอบจุดนี้นะครับน้องๆก็คือถ้าใส่ถังดีๆนะครับก็คือจุดแอบจุดนี้นะครับโคตรเนียนเลยนะครับเนาะพี่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับต้องไม่สังเกตแน่นอนนะครับน้องๆเพราะว่าแถวนี้นะครับมันถังน้ำมันเยอะนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มาแอบจุดนี้นะครับพี่บอกเลยนะครับว่าโคตรเนียนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเออสำหรับจุดนี้นะครับหลายๆคนก็แบบว่าลองมาแอบกันดูได้นะครับเนาะสำหรับวิธีที่หกวิธีนี้นะครับน้องๆแล้วก็มาต่อที่วิธีที่เจ็ดเลยนะครับน้องๆสำหรับวิธีที่เจ็ดนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเป็นบ้าน L ตัวนี้เลยนะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะก็เป็นบ้าน L อู่เรือตัวนี้เลยนะครับน้องๆอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือเราจะขึ้นชาร์จแบบง่ายๆเลยนะครับน้องๆก็คือวิ่งมาตรงเครื่องดีดนะครับเนาะแล้วก็หันเครื่องดีดนะครับไปตรงบ้าน L เลยนะครับน้องๆแล้วก็นี่นะครับน้องๆมันจะเป็นบันไดขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็สามารถยิงได้เลยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่อยากขึ้นชาร์จบ้าน L ตรงๆ หรือว่าไปปะทะกันตรงๆนะครับน้องๆวิธีนี้ก็ใช้ได้ผลนะครับเนาะศัตรูคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้วิธีไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยหรือว่าชอบวิธีไหนก็บอกพี่ด้วยนะครับน้องๆเออแล้วก็วิธีที่แปดนะครับน้องๆก็เป็นบ้าน L มีมาสกิอีกแล้วนะครับเนาะก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะขึ้นบ้าน L ตรงนี้นะครับน้องๆก็คือหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับเนาะสำหรับบ้าน L ตัวนี้นะครับน้องๆก็คือสำหรับศัตรูที่จะมาดักเรานะครับเขาก็ต้องดักตรงนี้ใช่ไหมครับแต่เราไม่ขึ้นแบบนี้นะครับน้องๆเราจะไม่ขึ้นทางบันไดนะครับเนาะเราจะมาตั้ง ice wall แบบนี้นะครับน้องๆเราก็ กระโดดขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะจะขึ้นไปสังหารคนในบ้าน L แบบนี้นะครับน้องๆเออก็ง่ายมากๆเลยนะครับเนาะกับบ้านตัวนี้นะครับน้องๆก็ไม่ถึงสามวิด้วยซ้ำนะครับขึ้นมาฆ่าคนได้แล้วนะครับน้องๆก็หลีกเลี่ยงการปะทะบันไดนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าบ้าน L มันมีทางขึ้นทางเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็ วิธีที่หกนะครับน้องๆก็คือวิธีที่หกนะครับเราจะไม่ได้ขึ้นชาร์จบ้าน L นะครับน้องๆก็คือวิธีที่หกนะครับเราจะใช้บ้าน L นะครับเป็นที่กำบังนั่นเองนะครับน้องๆก็คือเมื่อเรามีรถแล้วนะครับเราก็ขี่มาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ยิงรถให้แตกไปเลยนะครับน้องๆแล้วก็เราเข้าไปแอบตรงนี้ได้นะครับเนาะเราก็ snap ยิงได้เลยนะครับน้องๆก็คือ snap ยิงแบบว่าได้เลยนะครับศัตรูไม่สามารถยิงเข้ามาได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็เราได้กำบังด้วยนะครับน้องๆก็คือแบบว่าด้านซ้ายมือเรานะครับก็เป็นบ้าน L นะครับที่กำบังเราได้ด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ไปต่อที่วิธีที่สิบกันเลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับวิธีที่สิบนะครับก็เป็นการขึ้นชาร์จบ้าน L อีกแล้วนะครับน้องๆก็คือสำหรับนะครับน้องก็คือพี่สมมุตินะครับว่าศัตรูเป็นถังตัวนี้นะครับน้องๆก็คือพี่มีอีกหนึ่งวิธีนะครับเนาะสำหรับการขึ้นชาร์จบ้านตรงนี้นั่นเองนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่สมมุติว่าอันแบบว่าถังน้ำมันนี้เป็นศัตรูแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นชาร์จให้ดูนะครับเนาะว่าพี่จะขึ้นมายิงยังไงนะครับน้องๆก็คือวิ่งมาตรงป้อมน้ำมันแบบนี้เลยนะครับน้องๆเออวิ่งมาตรงป้อมน้ำมันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็วิ่งกระโดดไปใส่หลังคาแบบนี้นะครับเพียงเท่านี้ก็ขึ้นไปยิงคนบ้าน L ได้แล้วนะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับน้องๆแล้วก็พี่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็คงใช้วิธีนี้เยอะมากนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เอาขึ้นไปยิงบ้าน L ได้นะครับแล้วก็ไปต่อที่วิธีสิบเอ็ดเลยนะครับน้องๆก็คือสำหรับวิธีนี้นะครับน้องๆก็เป็นบ้าน L ตัวนี้เลยนะครับเนาะก็คือหลายๆคนนะครับยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวพี่จะสมมุติให้ดูนะครับเนาะว่าถ้ามีคนตรงนี้นะครับน้องๆก็คือสมมุติว่าถ้ามีคนอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นมายิงให้ดูนะครับเนาะแบบไม่ต้องปะทะกันหน้าต่อหน้านั่นเองนะครับน้องๆหรือว่าไม่ต้องขึ้นบันไดมายิงนั่นเองนะครับเราวิ่งมาตรงบ้านแตกได้เลยนะครับน้องๆเมื่อเราวิ่งมาตรงบ้านแตกนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถกระโดดได้แบบนี้เลยนะครับน้องๆเราก็นี่เลยนะครับเรายิงได้เลยนะครับน้องๆไม่ต้องเสียเวลาไปขึ้นบ้าน L นะครับหรือว่าไปกึงกันนะครับหรือว่าไปต้องไปปาระเบิดอะไรนะครับน้องๆก็คือวิ่งมาตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะเห็นทั้งบ้าน L แล้วก็เห็นทั่วบ้าน L เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็วิธีที่สิบสองนะครับน้องๆก็คือวิธีนี้นะครับก็สามารถขึ้นชาร์จได้เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็คือสำหรับศัตรูนะครับเมื่อศัตรูดักเรานะครับน้องๆก็ต้องดักตรงนี้เสมอนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เคยดักแบบนี้บ้างนะครับน้องๆอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ต้องดักตรงหน้าบันไดแบบนี้เสมอนะครับถ้าเป็นศัตรูนะครับน้องๆแต่พี่นะครับน้องๆแต่คือแต่พี่มีวิธีขึ้นนะครับแบบไม่ต้องขึ้นทางบันไดนะครับน้องๆก็คือตั้ง ice wall แบบนี้หนึ่งลูกนะครับแล้วก็ต้องมีรถหนึ่งคันนะครับเนาะส่วนรถนะครับมันจะ drop ตรงนี้เสมอนะครับเนาะตรงบ้าน L นั่นเองนะครับน้องๆนี่นะครับเราสามารถกระโดดขึ้นมาตรงนี้ได้นะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ศัตรูนะครับจะมีข้อเสียนิดนึงนะครับน้องๆก็คือ สามารถวิ่งไปหลบได้นั่นเองนะครับเนาะแต่พี่แบบว่าพี่ไม่แนะนำดีกว่านะครับน้องๆสำหรับจุดนี้นั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีละกันนะครับที่แบบว่าเอาไว้ขึ้นชาร์จกันนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มาต่อที่วิธีนี้เลยนะครับน้องๆก็คือเป็นบ้าน L มีมาสกิตัวนี้อีกแล้วนะครับเนาะถ้าสมมุติว่าศัตรูอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆก็คือเราจะกันศัตรูนะครับน้องๆไม่ให้ขึ้นมาได้เลยนะครับเนาะวิธีแรกนะครับเราต้องปานะครับน้องๆก็คือปา airdrop นะครับให้มันตกลงมานะครับเนาะเดี๋ยวพี่ขอแบบว่าไปตอน airdrop มันตกเลยละกันนะครับน้องๆนี่นะครับ airdrop ตกมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็มันจะมาตันหน้าประตูแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือศัตรูนะครับไม่สามารถขึ้นมาได้แล้วก็เรานะครับก็ไม่สามารถออกไปได้ด้วยนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ วิธีตัวนี้นะครับก็มีข้อเสียและข้อดีนั่นเองนะครับน้องๆก็คือข้อเสียนะครับก็คือแบบว่าเรานะครับไม่สามารถขึ้นได้ลงได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ศัตรูนะครับสามารถปาระเบิดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ข้อดีนะครับน้องๆก็คือเมื่อเรา down หรือว่าเพื่อนเรา down อะไรนะครับถ้าอยู่บนบ้านเดียวกันนะครับน้องๆก็คือเราสามารถขึ้นซุปได้นั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าเราเข้าไปไม่ได้นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวิธีตัวนี้นั่นเองนะครับเนาะก็คือเราเข้าไปไม่ได้เลยนะครับน้องๆจะหาวิธีไหนเข้าไปก็เข้าไปไม่ได้เลยนะครับเนาะสำหรับวิธีตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่หลายๆคนนะครับยังไม่รู้นั่นเองนะครับน้องๆงั้นเราไปต่อที่วิธี สิบสี่ กันเลยดีกว่านะครับน้องๆก็คือสำหรับวิธี สิบสี่ นะครับน้องๆก็คือถ้าสมมุติว่าถังน้ำมันนี้เป็นคนนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะชาร์จให้ดูนะครับเนาะแบบไม่ต้องปะทะหน้าต่อหน้านะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะชาร์จให้ดูแบบเท่ๆเลยนะครับน้องๆก็คือศัตรูไม่รู้ตัวเลยนะครับเนาะสำหรับวิธีชาร์จแบบนี้นะครับน้องๆก็คือให้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับเนาะนี่นะครับเป็นแท่งน้ำแบบนี้นะครับน้องๆก็คือเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็วิ่งขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับน้องๆแต่เวลาวิ่งนะครับให้เอา skill เคลลี่มาด้วยนะครับน้องๆใครที่ไม่ใส่เคลลี่ก็รีบไปใส่ได้เลยนะครับน้องๆขึ้นชาร์จบ้าน L ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเออก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่หลายๆคนยังไม่รู้นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ไปต่อที่วิธีสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับการขึ้นชาร์จบ้าน L นั่นเองนะครับน้องๆก็คือวิธีสุดท้ายนะครับก็เป็นตรงนี้เลยนะครับน้องๆก็คือตรงนี้นะครับเราจะเสีย ice wall นะครับน้องๆก็คือสองลูกนะครับเนาะเป็นบันไดนะครับน้องๆก็คือตั้งเป็นบันไดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ขึ้นไปได้เลยนะครับน้องๆก็ขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับเนาะจุดแรกที่เราจะยิงนะครับก็คือผ่านหน้าต่างตรงนี้ได้เลยนะครับน้องๆนี่นะครับยิงผ่านหน้าต่างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จุดที่สองนะครับกระโดดไปแบบนี้เลยนะครับน้องๆแต่มีข้อเสียนะครับเราจะ stun นั่นเองนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นข้อเสียเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้นะครับก็ สิบห้า จุด วิ่งชาร์จบ้าน L นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นสายชาร์จบ้าน L หรือว่าเจอคนในบ้าน L นะครับก็เอาปัญหาหรือว่าเอา สิบห้า ข้อที่พี่อัพลงไปนะครับแบบว่า สิบห้า วิธีนะครับที่พี่อัพลงไปนะครับน้องๆไปใช้กันได้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆพี่ก็มาบอก trick ง่ายๆ สิบห้า trick นั่นเองนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย